แลนด์มาร์กก็ปิดนะครับ ช่วงนี้ปิดนะครับ ในช่วงโควิดนะครับ อุบลราชธานีก็มีผู้ติดเชื้อนะครับ ก็เลยปิดเพื่อรับผิดชอบต่อสังคมร่วมกัน
สวัสดีค่ะ ช่องเมียเสี่ยปุ๊จ๊วดเดอะซีรีส์นะคะเมื่อนี้ดินจะเอาบรรยากาศวันที่ฟาร์มสเตย์จอนนี่มือปราบหยุดนะคะ หยุดนะคะมื้อนี้ หยุดช่วงโควิดนะคะ แจ้งไว้นะคะ ทางนักท่องเที่ยวถ้าเข้ามาด้วยค่ะเด้อหรือว่าถ้ายังไม่ได้โทรมานะคะ ที่ร้านพี่จอนนี่หยุดนะคะ ช่วงนี้คือหยุดนะคะ เพราะว่าสถานการณ์โควิดนี่แหละค่ะมันยากก็เลยหยุดก่อน แต่จะหยุดถึงวันไหนเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบนะคะ นี่ค่ะ เมื่อกี้ก็ถามไอ้จอนนี่ไอ้จอนนี่ลิ้นจะมาทายเด้อว่าฟาร์มสเตย์หยุดแจ้งให้ FC หลาย ๆ ท่านได้ทราบนะคะเนาะนี่ อันนี้บ่แน่ใจว่านักท่องเที่ยวบอนะคะ แต่ว่าองค์ปู่องค์ย่าก็มาไหว้ได้เหมือนเดิมนะคะมาไหว้ได้เหมือนเดิม แต่ว่าที่ร้านกาแฟหยุดนะคะฟาร์มสเตย์จอนนี่ปิดนะคะ ช่วงนี้นี่ค่ะ บรรยากาศวันที่ไม่มีนักท่องเที่ยวนะคะ หยุดค่ะ โอ้ยลาน สนามหญ้าก็สีเขียวค่ะ อ้าวหม่อนรักจักรยานพาขวัญมาไหมเนี่ย อ๋อ แต่ว่าของฝากยังจัดอยู่นะคะอ่ะฮัลโหล ฮัลโหลทำรายการสวัสดีค่ะม่อนเฮ็ดยัง
กำลังจัดเตรียมส่งของฝากครับออเดอร์
อ๋ออ่ะเดี๋ยวไปถามคุณจ๋าก่อน
โอ้ยไม่ได้ไม่ได้
อ๋อไม่ให้เจอเหรอ ไม่ให้เจอเหรอ เมื่อกี้อาจารย์นี่บอกว่าให้คุณจ๋าอยู่ตรงนี้นะ
ไม่ใช่หน้ายังไม่ได้แต่งเลย
<laughs> เอาพูดไกลๆพูดไกลๆคุณจ๋าหยุดกี่วันคะ
น่าจะประมาณสัปดาห์กว่าๆจ้ะเดี๋ยว
ประมาณสัก
รอดูสถานการณ์ก่อนนะคะว่ามันไปดีขึ้นหรือแบบไม่พบผู้ติดเชื้อเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะ
อื มค่ะ
เพราะว่าเราก็ช่วงนี้มันไก่ออมแอมแถวบ้านเท่านะก็เลยป้องกันไปดีกว่าค่ะเดี๋ยวเขาสิว่าโอ้ยคือบอกผ่านอื่นเขายังปิดแต่ก็เออบอกว่าเป็นอย่างแต่ว่า
แมนแมนค่ะ อืม
คือหนึ่งเราก็คือว่าหันหลักป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด
ที่ได้ยินบ่เหรอคือคุณจ๋าก็คือคุณจ๋าหยุดประมาณ1 อาทิตย์นะคะ เพราะว่ามันติด
อาทิตย์กว่าๆค่ะออกสื่อไม่ได้
อาทิตย์กว่าๆเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบ คุณจ๋าเขายังไม่ได้แต่งหน้าสวย <laughs> ผู้หญิงก็อย่างนี้แหละค่ะ ผู้หญิงก็อย่างนี้แหละต้องทำใจ ช่วงนี้ก็เอามาไหว้องค์ปู่องค์ย่าได้ใช่ไหมคะคุณจ๋า
จ้าได้ค่ะได้ปกติค่ะแต่ว่าไม่ได้เปิดร้านจ้ะ
มาไหว้ องค์ปู่องค์ย่าได้แต่ว่า
แต่ว่าของฝากส่งได้ปกตินะคะอยาก
อ๋อของฝากสั่งซื้อได้ตามปกติ
ปลาส้มไส้กรอกอีสานแหนมซี่โครงหมู
ค่ะ
ส้มปลาแพทนะคะผู้ใด ออกไปหากินลำบากหมายถึงว่าไม่อยากออกไปข้างนอกแล้วก็บริการส่งถึงที่นะคะ
ค่ะ
สั่ง1,000 บาทขึ้นไปฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศเลย
โอเคสั่ง 1,000 บาทนะคะ
นะ เพราะว่าค่าส่งก็100
จะส่งฟรี
กว่าบาทแล้วก็เท่ากับส่วนลดเลยเนาะ
อ๋อค่ะ ปิดเฉพาะร้านอาหารแล้วก็ร้านกาแฟนะคะแล้วก็ข้างในนะคะ
ใช่
แต่ว่าฟาร์มไอ องค์ปู่องค์ย่ายังเปิดแล้วก็ของฝากนะคะเดี๋ยวนะลินให้ดูก่อนของฝากนะคะ นี่ไม่ว่าจะเป็นเสื้อสติกเกอร์ปลาส้มแหนมซี่โครงหมูส้มปลาตอนไส้กรอกก๋วยจั๊บนะคะสั่งได้นะคะ 1,000 บาทขึ้นไปจัดส่งฟรีนะคะ โทรมาได้ไหมคุณจ๋าหรือว่าเข้าไลน์แอดอย่างเดียว
เข้าไลน์แอดจะง่ายกว่า
เข้าไลน์แอดจะง่ายกว่านะครับ
คลิกลิงก์ไลน์แอด ของพี่จอนนี่หรือว่า add ID ก็ได้ค่ะ @JONNIE7474
ค่ะ JONNIE 7474นะคะ LINE แอดนะคะเข้าไปสั่งได้นะคะ
ครับเขามาตั้งเลยครับมันก็จะ
แล้ว แล้วม่อนก็เป็นผู้ช่วยเหรอคะช่วงนี้
ส่งให้ ครับ
จ้า
เป็นผู้ช่วยครับพิมพ์รายชื่อ
อ๋อจะ
จัดส่งครับ
อ๋อ ม่อนก็ช่วยหลายอย่างนะคะ
ทุกกล่องที่ส่งไปมันก็จะเป็นผู้พิมพ์ได้บัดนี้
แม่นปะอ๋อมีหน้าที่ใหม่นะคะช่วงนี้ไม่ได้มีนี่ก็มาทำงานช่วยพี่จ๋านะคะ
ครับมันก็ พอใส่คอมพิวเตอร์เป็นครับ
ม่อนเรียนจบสูงนะคะปริญญาตรีด้วยค่ะเด้อกับ
ตอนเรียนบ่ได้ใส่ครับตอนเรียนจ้างหมู่เฮ็ด
มีพื้นฐาน <laughs> มันบ่เกี่ยวดอกคอมพิวเตอร์ไม่ต้องจบสูงก็ได้ค่ะแต่ว่าให้เฮาแบบว่าลองหัดลองเฮ็ดเนาะค่ะเนาะได้หมดนะคะ ประสบการณ์ก็ได้แล้ว
ง่ายครับง่ายบ่ยากครับง่าย
จ้ะ ทุกวันนี้ง่ายๆแล้วค่ะคอมพิวเตอร์
ครับความจำดีครับ ได้ประสบการณ์มาจากเรียนดัมมี่จำได้เบิดครับคราวเดียว
<laughs> บางเทื่อนะคะการเรียนนะจบหลายปริญญากับบ่ได้ซ้อยให้เฮาอันนั้นเด้บางคนนั่น
ครับครับแม่นครับ
บางคนก็หัวดีแต่ไม่มีโอกาสได้เรียนนะคะ อันนี้ก็เฮาก็เรียนรู้ประสบการณ์ทางนอกค่ะบ่เป็นหยังค่ะ ใส่ได้เบิดลองได้เบิด
ครับง่ายกว่าเรียนอยู่ครับง่ายกว่าเรียน
<laughs> ง่ายก็ท่องหนังสือได้มวนเนาะมันหลายอย่างได้ด้วยคอม
ครับมันเฮ็ดหลายอย่าง
ค่ะโอ้บรรยากาศเงาๆเนาะส้มตำเอมมี่ก็เอาแล้วเอมมี่ทำอะไรก็คือช่วยงานทั่วไปใช่ไหมคะ เอมมี่เฮ็ดหยัง
จ้าทั่วไปจ้ะ
อ๋อใส่ซอยงานทั่วไป เดี๋ยวลินจะพาไปดูนะคะฝั่งนู้นที่จอนนี่เขารื้ออันนี้เรียบร้อยแล้ว
เขาเฮ็ดหยังกันอยู่ครับข้างหลัง
เดี๋ยวพี่จะตามไปดูว่าเขาทำอะไรกันนะคะ ปาคุณจ๋าเข้าไปกันเด้อโอเค นักท่อง
ใส่สุดสวยแท้อันนี้สปอร์ต
เอ้ยมีตั้งแต่เมื่อคืนนี่เราบอกทันได้อาบน้ำอยู่ <laughs> ตั้งแต่หนาอย่างเดียว นี่นะคะ ไปดูว่า ที่เพิ่นอันใหญ่โรงเรือนเมื่อนั้นค่ะโรงเรือนไก่นะเสร็จไปถึงไหนแล้วนะคะเดี๋ยวลินพาไปดูค่ะโอ้ เหลืออีกโรงเดียวนะคะเนี่ยเหลืออีกอาคารเดียวค่ะ ตรงนั้นก็ย้ายไปเกือบมันโอ้ศาลาก็ย้ายเหรอ ศาลาสองชั้นของพี่จอนนี่ก็ย้ายเด้ค่ะ อ๋อ ศาลาที่อยู่ตรงนั้นนะคะ อยู่นั่นนะคะอยู่นู่นข้างๆต้นน่ะ แล้วก็ย้ายไปน้ำ ก็คือบริเวณตรงนี้จะทำเป็นรีสอร์ทนะคะอาจารย์นี่เราจะเฮ็ดเป็นหม่องพักเนาะค่ะเนาะ จะทำเป็นรีสอร์ทที่พักอาศัยให้กับ นักท่องเที่ยวเวลาไปเวลามาค่ะอันนี้ก็ จะมีทั้ง <coughs> ทีมงานที่อาจารย์นี่จ้างมารื้อ นี่ค่ะ แล้วก็ น้องๆในฟาร์มสเตย์เขานี่แหละค่ะโอ้ นี่ค่ะอาจารย์นี่แล้วกำลังรื้อ นะพี่แอดก็อยู่ฝั่งนู้นพี่แอดสวัสดีค่ะ พี่แอด <laughs> สวัสดีค่ะพี่แอดอยู่ฝั่งนู้นนะคะโอ้กรมแบนอยู่ฝั่งนู้นนะคะ นี่พี่จอนนี่ก็มาช่วยย้ายนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้ย้ายมาอันนี้ก็ย้ายมาเปล่าคะ
ครับยกมาเลยนะครับ นี่คือยกมาเลยนะครับ
อ๋อ
เลื่อนมาเลยนะครับ ย้ายฟาร์มนะครับฟาร์มชนไก่นะครับ
เลื่อนมา อ๋อ
จะเอาฟาร์มมาไว้อยู่ด้านหลังนะฮะ
อ๋อค่ะตรงนี้เนาะที่ถมเนาะอ๋อ
ครับช่วงนี้ ครับ ด้านหลังที่ผมนะครับ จะเป็นพื้นที่อาณาจักรฟาร์มไก่ชนจะอยู่ด้านหลังนะครับ
อ๋อค่ะ
ย้ายมาจากด้านหน้าโดยไม่รื้อ ยกมา เคลื่อนย้ายมานะครับ
อ๋อ
นี่คือช่างภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ เป็นการเลื่อ
นี่ค่ะ อ๋อ
นมาทีละ10 เซน10 เซน10 เซนนะครับ
อ๋อค่ะ
ครับ ยกให้
นี่ค่ะอ๋อ นี่ค่ะเนาะอ๋อนี่คือการ
สำหรับท่านใดสนใจอยากจะยกบ้านย้ายบ้านนะครับ ติดต่อได้ช่างบ้านนาจารนะครับ
ข้างบ้านอาจารย์
พ่อใหญ่ทีมงานพ่อใหญ่ลุย บ้านนาจารนะครับ ยกบ้านเคลื่อนย้ายบ้านโดยไม่มีการรื้อทำลายนะครับ
อืม
นะ พ่อใหญ่อุทิศทองเหลืองนะครับ
เบอร์ยังคะเบอร์โทรศัพท์ เบอร์ยังคะ
089 573 5933
08 089
573
573 5933
ครับ
โอเคค่ะเดี๋ยวลิ้นจะขึ้นเป็นตัวหนังสือให้เนาะค่ะเนาะถ้าผู้ใดสนใจนะคะนี่
ครับ เป็นการ มันจะแตกต่างจากการรื้อนะครับถ้ารื้อเราต้องไปสร้างใหม่นะครับแต่การย้ายเราจะยกในรูปแบบอาคารสำเร็จรูปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสาปูนเสาไม้ทีมงานนี้ย้ายได้หมดนะครับ
อืมค่ะ
นี่ครับจากอาคารที่ท่านเห็นแต่ก่อนมันเป็นอาคารด้านหน้าตอนนี้ผมยกมาหมดแล้วฮะ
อืม
ตอนนี้ยกมาไว้ด้านหลังนะครับ
นั่นนะคะนู่น
คงอีกไม่นานก็คงจะเป็น สถานที่ให้ทุกท่านมาเที่ยวชม พี่น้องท่านใด สอบถามสนใจสายพันธุ์จอนนี่มือปราบใส่แอดด้านหน้านะครับทักไลน์มาคุยกับผมผมมีช่องทางเดียวเท่านั้นนะครับที่คุยเรื่องนี้เรื่องไก่ชนใส่แอดด้านหน้า JONNIE 007 นะครับ ID Line นะครับ ID Line ใส่แอด แล้วก็ JONNIE Johnny 007 ครับ
โอเคค่ะโอเคค่ะค่ะไปเบิ้งแล้วค่ะเด้อนี่วิธีการง่าย
ครับผม
นี่ค่ะเดี๋ยวเลื่อนไปยังสิค่ะ อ๋อมาดูน้องๆทีมงานก็อยู่ข้างในเด้อค่ะเด้อ
ผมแบนก็แผนกมือน้ำนะครับ
<laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้องกลมน้องแบนอยู่นี่นะคะ
ผมแบนก็เป็นแผนกมือน้ำทำเนื้อทำตัวไก่นะครับ เพื่อออกเลี้ยงชนนะครับ
อ๋อ
วันนี้ร้อนอากาศแดดร้อนครับแต่ก็ อากาศเริ่มเบาบางเรื่องความเย็นลงนะครับ
โอ้ยเมื่อก่อนนั่นจนแบบ หนาวมาก <laughs> 10 องศา
แลนด์มาร์กก็ปิดนะครับช่วงนี้ปิดนะครับในช่วงโควิดนะครับอุบลราชธานีก็มีผู้ติดเชื้อ นะครับก็เลยปิดเพื่อรับผิดชอบต่อสังคมร่วมกันครับ
อืมค่ะ
ถ้าเปิดก็เกรงว่านักท่องเที่ยวจะมากันเยอะนะครับ ก็ผมก็ปิดลง พนักงานก็ได้รับผลกระทบด้วยนะครับก็ได้หยุดงานกันนะครับ ก็เหลือแต่ทีมงานมาแต่ไซอีกที่อยู่นี่ นะครับทีมงานมือน้ำที่พักอยู่กันมาก่อนที่จะมีเชื้อโควิดนะครับก็อยู่กัน นะครับ
ค่ะ
ขอบคุณ FC เจ๊รินนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ผมขอเป็นกำลังใจทุกท่านที่ได้รับผลกระทบนะครับในช่วงวิกฤตโควิดนี้ขอให้เราผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับจากใจจอนนี่มือปราบครับ
ค่ะสวัสดีค่ะค่ะให้ทีมงานเพื่อนอันนี้เด้อค่ะเด้อ อ่ะอ่ะ อ๋อทีมหลวงก็ช่วยกันนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะนี่ค่ะทีมงานนะคะอ้าวทัศน์สวัสดีค่ะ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  เยี่ยมค่ะเยี่ยมจ้าโอเคค่ะเขาเลื่อนไปแล้ว อ๋อเขาเลื่อนไปแล้วนะคะนี่ โอ้หันบ่ทันโอเคค่ะลาไปก่อนค่ะสวัสดีจ้า